สวัสดีครับ จากร้านทวีทรัพย์มอเตอร์เคมนะครับ วันนี้เราจะมานำเสนอ pcx หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ โจทย์วันนี้ครับ ลูกค้านำรถเข้ามาซ่อมกับทางร้านนะครับ แจ้งว่าตัวถังคด ผมได้ทำการตรวจสอบโดยละเอียดแล้วครับ หรือชุดสีหรืออุปกรณ์ภายนอกให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเห็นงานได้ชัดเจนนะครับ รถคันนี้นะครับ ชนเข้าเต็มหน้าเลยครับ พอเต็มหน้าเดี๋ยวเราจะมาดูการถ่ายเทน้ำหนักนะครับ อ้างอิงตามหลักวิทยาศาสตร์เลยความเป็นไปได้นะครับ นึกภาพตามผมนะครับ เพื่อนๆจะได้เข้าใจตรงกัน เมื่อใดที่รถอัดเข้าตรงนี้นะครับ ป้าง ตรงนี้มันมีตัวค้ำครับ มันออกไม่ได้ กลายเป็นโหลดมาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เลย ตรงนี้เป็นจุดอ่อนครับ ชนป้าง อ่อนอยู่นี่ครับ มันมันไปไหนไม่ได้ครับ มันก็เลยงัด นี่ฮะ กลายเป็นตรงนี้หุบเข้ามาเลย มันออกไม่ได้ครับ จุดที่สองนะครับ ตรงนี้เลยครับ นี่เลย ตามหลักแล้วเนี่ย ตรงเนี้ยจะตรง เมื่อใดที่ชนปึ้ง ตรงนี้ก็โค้งครับ โค้งลงมา เลยส่งผลให้จุดหนึ่งงัด จุดที่สองพับครับ เห็นไหมฮะ นี่เลย สองฝั่งเลยครับ นี่ เหมือนกันครับ จุดที่สามครับ ตรงนี้เลยครับ คานล่างเลยครับ ซ้าย ซ้ายขวาเลย นี่ จุดที่หนึ่งงัด ป้าง พลิกมาอย่างนี้ครับ พอพลิกปุ๊บ ส่งผลให้ตัวนี้แอน แอนปุ๊บมาจุดสอง ตัวนี้คดครับ นี่เลยครับ มาจุดสามครับ งัดอย่างนี้ครับ เทมาอย่างนี้ครับ จุดตายครับ เพื่อนๆถามว่า เอ๊ะ ชนหน้าท้ายคดได้ยังไง รถคันนี้ชนมาเต็มหน้าเลย ปึ้ง เด้งมาเลยครับ สเต็ปที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ สุดท้ายไปหลังได้ยังไง นี่ดูเลย โดยหลักธรรมชาติของ pcx นะฮะ เมื่อใดที่รถขับขี่อยู่เนี่ย ล้อหลังแตะพื้นครับ ลูกค้า พอล้อหลังแตะพื้นอยู่เนี่ย ตรงเนี้ยมันเหมือนมันค้ำกันอยู่ เมื่อใดที่ตรงเนี้ยมันมันมันชนกัน มันจะยกอย่างนี้ครับ มันจะยกอย่างนี้ พอยกปุ๊บเนี่ย มันลงไม่ได้ มันมันถ่ายมาแล้ว ป้าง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  เสร็จปุ๊บมันลงไม่ได้ มันมาลงตรงนี้ เพราะตรงนี้อ่อนสุด แน่นอนเลยครับ ตอนชนเนี่ยโช้คหลังยุบครับ แต่มันยุบยุบได้เท่าที่มันจะยุบได้ มันก็เลยกลายเป็นตรงเนี้ย ตกลงไป กลายเป็นหน้ายกไปเลย ท้ายแอนเลย ใส่ชุดสีหลังไม่ได้นะครับ เคสอย่างนี้ผมเจอบ่อยนะครับ เพื่อนๆท่านใดเจอปัญหาแบบนี้ สามารถโทรมาสอบถามได้นะครับ ยินดีให้บริการครับ สวัสดีครับ